ก็กลับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Level 99 Channel นะฮะวันนี้ก็อยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะฮะว่าผมจะมาแนะนำวิธีการใช้บัตรประชาชนไทยนะครับในเกม ในการยืนยันตัวตนแล้วกันเนาะบางคนติดปัญหานะฮะอันนี้สำหรับ iOS นะครับผมไม่แน่ใจว่า Android ทำได้หรือเปล่านะ ก็สำหรับบางคนนะฮะจะขึ้นมาประมาณอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะฮะก็ให้เรากดไปที่ ตรงที่ผมวงไว้นี่เลยนะครับกดไปเลยนะครับ ก็พอเรากดเสร็จแล้วนะฮะมันก็จะขึ้นมา หน้านี้เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ขึ้นมาหน้าอย่างนี้นะครับ พอเข้าหน้านี้ได้แล้วนะครับให้เราเลื่อนลงมานิดนึงนะฮะ นี่ฮะเราก็จะถ้าเราเลื่อนลงมานิดนึงนะฮะเราก็จะเจอตรงนี้ตรงที่ผมวงไว้กดเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่เลย พอกดเข้ามาแล้วนะฮะเขาจะให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับข้อมูลตามบัตรประชาชนนะครับเราก็ใส่ชื่อของเรานะฮะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อตามบัตรเลยนะฮะ แล้วก็พิมพ์ไปเลย นะครับพอกรอกชื่อนามสกุลเสร็จแล้วนะครับให้เรามาเลือกอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นเพศหญิงชายนะฮะ มันก็เป็นภาษาไทยส่วนประเภทของบัตรนะครับให้เราเลือกเป็นอื่นๆนะฮะ แล้วก็เลขประจำตัวนะครับก็ใส่ไปเลยนะฮะไม่ต้องมีขีดไม่ต้องมีอะไรนะครับเลข13หลัก แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะฮะก็จะเป็นวันเกิดนะครับ กดเข้าไปเลยทางซ้ายก็จะเป็นใส่เป็นปีคศนะฮะ ส่วนกลางก็จะเป็นเดือนนะครับแล้วก็อันขวาสุดก็จะเป็นวันที่นะฮะ พอใส่แล้วเสร็จแล้วนะฮะก็กดภาษาจีนด้านบนขวานี่เลยนะครับก็จะขึ้นมาจากประมาณนี้ต่อไปนะครับตรงนี้สำคัญนะครับ มันจะมีให้เราใส่รูป3ช่องนะฮะให้เราถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ช่องแรกใส่เป็นด้านหน้าแล้วก็ช่อง2ด้านหลังนะฮะแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็เป็นรูปที่เราถือบัตร ประชาชนเนี่ยแหละให้เราเห็นหน้าเราด้วยนะฮะก็ตามตัวอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ก็ใส่ตามพอถ่ายเสร็จแล้วก็ใส่ ในช่องที่มันมีไว้ให้3ช่องนี่ฮะ ใส่เสร็จก็กดส่งไปเลยครับกดสีเหลืองๆด้านล่าง นี่เลย พอเรากด ส่งไปเสร็จแล้วนะครับให้เรามาดูตรงที่ไอ้คำว่าของฉันทางด้านซ้ายเนี่ยฮะ ก็พอเราส่งไปแล้วนะครับให้เรามาดูตรงที่คำว่ารอการตอบกลับนะฮะจะเป็นเมลขึ้นมาแต่ของผม อะไรเรียบร้อยหมดแล้วมันเลยไม่ขึ้นนะครับ พอมันขึ้นว่าเมลรอการตอบกลับนะฮะรอสักประมาณไม่แน่ใจว่ากี่นาทีนะ 20-30 นาทีก็น่าจะได้แล้วฮะมันก็จะมาดูตรงที่คำว่าตอบแล้วพอ เขาตอบแล้วนะฮะตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ หมดปัญหาเรื่องการใช้บัตรหาชื่อจีนหาชื่ออะไรแหละอันนี้ก็เข้าเกมตามปกติได้เลยครับ อันนี้ของ iOS นะฮะ ของ Android ผมไม่แน่ใจว่ามีวิธีทำอย่างอื่นหรือเปล่ามีวิธีทำแบบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ